สวัสดีครับ วันนี้จะชวนมาทำเมนูเครื่องดื่มกันนะครับ เป็นเมนูน้ำปั่น มีชื่อว่า Choc Markkkkk หน้าตาเป็นยังไงไปดูในคลิปนี้ครับ เราจะมาทำในส่วนของซอสช็อกโกแลตกันก่อนนะครับ ผมก็ตั้งหม้อใส่นมสดลงไปนะครับ เดี๋ยวรอให้นมเดือดสักนิดนึงก่อน เบาไฟนิดนึงนะครับ ตอนนี้นมของเราเดือดแล้วนะครับ ผมก็ใส่ผงโกโก้ลงไป คนให้เข้ากันเลยนะครับ ตัวนี้จะมีความข้นนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป คนให้น้ำตาลทรายละลายเลยนะครับ เราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ ในขั้นตอนนี้ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็คนจนผงโกโก้ของเราละลายดีกับนมนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นผงโกโก้ตาเดซี่นะครับ ตัวนี้มีความเข้มข้นหอมอร่อยมากๆ ถ้ารู้สึกไฟแรงก็เบาลงนิดนึงได้นะครับ ถ้าดับก็จุดใหม่ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับ ในส่วนของโกโก้ของเรานะครับ เดือดปุดๆเลย เราใส่ครีมลงไปนะครับ เพิ่มความมัน ตัวนี้ก็จะเป็น creamer นะครับ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็น Dairy Whipping Cream ได้นะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลย จะสังเกตว่าสีสวยมากๆ หอมโกโก้แล้วก็ต้องมีความมันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ปิดเตาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปพักไว้ให้เย็นนะครับ เรามาเตรียมในส่วนของน้ำโกโก้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำร้อนลงไปก่อน จากนั้นนะครับผมก็ใส่ผงโกโก้ตามลงไป คนให้ผงโกโก้ละลายก่อนนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นผงโกโก้ของเดซี่นะครับ ซึ่งมีความเข้มข้นนะครับ แล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยนะครับ วันนี้เราคนให้ผงโกโก้ละลายดีก่อนนะ จากนั้นนะครับ ผมก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าน้ำตาลอ้อยก็ได้ ใส่ลงไป ตามด้วยนมสดจืดนะครับ ใส่ลงไป นมข้นหวานนะครับ เพิ่มความหอมมันเข้าไป หอมมันหวานมันอร่อยนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากัน โอเค เรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยนะครับ เราเริ่มปั่นน้ำโกโก้กันเลยนะครับ ก็ผมใช้น้ำแข็งนะครับ ตักเต็มแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับ ใส่ไป แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นน้ำโกโก้ที่เราผสมไว้แล้วเมื่อกี้นะครับ เทใส่เข้าไปเลย จากนั้นปิดฝาแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปเทใส่แก้วเลยนะครับ เราก็เทโกโก้ปั่นนะครับลงแก้วเลย จากนั้นนะครับก็เทซอสโกโก้ลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ท็อปปิ้งด้วยช็อกโกแลตชิพครับ